สวัสดีครับผมคลิปนี้มาพบกับผมหนุ่มอีสานใต้แล้วครับ วันนี้เอาของมาลงชายแดนนะครับผม วันนี้เอาเป็นรถปิกอัพมาครับผมวันนี้ จัดมันเต็มลำอีกแล้ว วันนี้รถบรรทุกหลายครับผมวันนี้ รถบรรทุกโอ้ยต่อต่อคิวแบบหลายเลยครับ แบบยาวยาวเหยียด วันนี้ฝนบ่ตกครับ ครึมๆซื่อๆแต่ก็มีลมนะครับมื้อนี้มื้อนี้มีลม เดี๋ยวก็จะพาแลนขับไปเบิ่งไอ้รถบรรทุกเขา ต่อคิวนะครับ ว่าต่อยาวต่อคิวยาวขนาดใดนะครับผม วันนี้ก็ใส่ของมาเต็มอีกแล้วครับ โอ้ครับคิวยาวพุ่นเลย เดี๋ยวไปเบิ่งครับผมว่า คิวรถบรรทุก ถ้าข้ามไปฝั่งเขมรหลายปานใดนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม ไปกันเลยครับผม เบิ่งว่ารถบรรทุกหลายบ่มื้อนี้ มื้อนี้รถพ่วงหลายขนาดครับผมมื้อนี้ โอ้ยต่อคิวยาวเหยียดเลยครับผม ต่อคิวถ้าข้ามฝั่งนะครับ มื้อนี้รถหลายมื้อนี้รถหลาย จัดไปจัดไป เอ้ยนับเลยครับบัดนี้ครับนับเลย กี่ขั้นด้วยเนี่ย หลายขนาดครับผม โอ้ต่อคิวแบบหลายเลยครับ ยาวยาวเหยียด รถหลายรถหลาย ว้ายมันจะรวมร้อยขั้นผลมั้งครับเนี่ย โอ้ยรถพ่วงหลายขนาดครับผม น่าจะมีเป็นร้อยขั้นได้ครับมื้อนี้ หลายแห้ง เอ้ย สุดยอดดีหลีสุดยอดดีหลี อื้อ มื้อนี้ คิวรถพ่วงหลายขนาดครับผม มื้อนี้ ส่งสินค้าหลายแห้งมื้อนี้ ผมว่ามีร้อยคันได้ครับผม จวดๆเลย ฝั่งนี้เป็น บรรทุก ตู้ทึบหน่อยบาดนี้โอ้ตู้ทึบนี่ก็หลายคือกันครับผม กี่คันเด้อนี่ โอ้บริษัทเดียวกันเลยครับ มีรวมสิบคันได้ สิบกว่า อื้อ จัดเต็มจัดเต็ม ท่านบ่ท่านบ่ ท่านท่านท่าน เออ อาแกรถ แกรถครับผม เอารถขามไปฟังเขมรหลายเลย เออ มันนี่รถหลายมันนี่รถหลาย รถแกรถนี่ก็หลายคันแห้งครับผม จวดจวดเลย จะต่อคิวกันเต็มเลย ขามไปฟังเขมรเบิดนะครับเนี่ย อ๋อ สุดแล้วครับหอดมอง ขามแดนแล้ว ไก่หอดมองขามแดนแล้วนะครับผม มองขามแดนทั้งพุ่นครับ โอเคครับผมเดี๋ยวคอยพบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ